สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาสำรวจวรรณกรรมเรื่องที่สำคัญมากๆ ชิ้นหนึ่งจากโลกอาหรับเลยนะคะ เป็นผลงานที่เป็นเหมือนจิตวิญญาณของกรุงไคโร และก็ส่งให้นักเขียนชาวอียิปต์นากิบมาฟูซได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมด้วยค่ะ นั่นก็คือมหากาพย์ไตรภาคเรื่องโคตรไคโร หรือ The Cairo Trilogy เราจะลองเข้าไปสำรวจชีวิตของครอบครัวชนชั้นกลางครอบครัวหนึ่ง แล้วก็เฝ้าดูว่าเรื่องราวการเมืองนอกบ้านเนี่ยมันสามารถพัดเข้ามาถึงในบ้าน แล้วก็สะท้อนประวัติศาสตร์ของชาติได้ยังไงบ้าง ไตรภาคชุดนี้จะมีหนังสือ 3 เล่มนะคะ ชื่อของแต่ละเล่มเนี่ยก็คือชื่อถนนที่มีอยู่จริง ๆ ในย่านเมืองเก่าของไคโรเลยค่ะ มี Palace Walk Palace แห่งความปรารถนา แล้วก็ถนนน้ำตาล คือมันเป็นเรื่องราวชีวิตของครอบครัวพ่อค้ามุสลิมครอบครัวหนึ่ง ชื่ออาบดอัลยาวัตที่ดำเนินไปแบบยาวนานมากกว่า 30 ปีเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ไปจนถึงก่อนการปฏิวัติอียิปต์ปี 1952 เลยครับ
โห
ครับ และความยิ่งใหญ่ของมันก็คือว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องในครอบครัวธรรมดา แต่มันเหมือนเป็น เอกสารทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตเลยก็ว่าได้ คือมาฟูสเขาพาเราเข้าไปเห็นวิถีชีวิต ความคิด ความรู้สึกของคนไคโรในยุคนั้นได้แบบละเอียดมากๆ
แล้วบริบททางประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นอียิปต์กำลังอยู่บนทางแยกสำคัญเลยครับ มันมีความขัดแย้งที่คุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา ระหว่างความต้องการที่จะเป็นเอกราชของคนในชาติ กับอำนาจของจักรวรรดิอังกฤษที่ยังปกครองอยู่
เหมือนเป็นหม้อแรงดันที่รอวันระเบิดเลยนะคะ ซึ่งมาฟูสก็เลือกที่จะสำรวจแรงปะทะที่ว่าเนี่ยผ่านหน่วยที่เล็กที่สุดในสังคมก็คือครอบครัว
ถูกต้องครับ เขาต้องการจะแสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดระหว่างปัจเจกบุคคล กับสังคมที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรง
และศูนย์กลางของความตึงเครียดทั้งหมดในบ้านหลังนี้ก็คือผู้นำตระกูลที่ชื่ออัลไซยิดอาหมัด
เขาคือแกนกลางของทุกอย่างในเรื่องเลยครับ เป็นตัวละครที่ซับซ้อนมากนะ คือในบ้านเนี่ยเขาคือพ่อคือสามีที่เด็ดขาดมาก ทรงอำนาจน่าเกรงขาม
ใช่ค่ะ ทุกคำพูดของเขาคือกฎหมายเลย
ครับ ทุกคนต้องเชื่อฟังแบบห้ามโต้แย้งเลย
มีคำบรรยายภาพของเขาที่ทรงพลังมากที่บอกว่าเขาปรากฏตัวต่อหน้าครอบครัว ประหนึ่งสวมผ้าโพกศีรษะของนักปราชญ์มุสลิมผู้ทรงอำนาจ และถือดาบของกาลิบ แค่ประโยคเดียวก็เห็นภาพอำนาจเบ็ดเสร็จของเขาเลยนะคะ
ใช่ครับ ภาพนั้นคือภาพที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบมาก ในทางจิตวิทยาเนี่ยนักคิดอย่างคาร์ล ยุง เขามีคำอธิบายเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากเลย เขาเรียกว่า persona กับ shadow ครับ
Persona กับ Shadow
ครับ persona ก็เหมือนหน้ากากที่เราใส่เพื่อเข้าสังคม เป็นภาพลักษณ์ที่เราอยากให้คนอื่นเห็น ซึ่งสำหรับอัลซายิดอาหมัด มันก็คือหน้ากากของผู้นำครอบครัวที่เคร่งศาสนาแล้วก็เที่ยงธรรมมากๆ
แต่เบื้องหลังหน้ากากนั้นก็มีอีกตัวตนหนึ่งซ่อนอยู่
ถูกต้องครับ นั่นคือสิ่งที่ยุงเรียกว่า shadow หรือว่าด้านมืดที่เราซ่อนเอาไว้ พอเอาไซยิดอัมมัดก้าวเท้าออกจากบ้านในตอนกลางคืนเนี่ยเขาถอดหน้ากากนั้นออกเลยครับ แล้วตัวตนอีกด้านของเขาก็เผยออกมา
เป็นยังไงคะชีวิตกลางคืนของเขา
ตรงข้ามกับตอนกลางวันแบบสิ้นเชิงเลยครับ เต็มไปด้วยความสำราญ การดื่มเหล้า การสังสรรค์กับพวกนักร้องนักเต้น
โห เป็นชีวิตสองขั้วที่น่าเหลือเชื่อมากเลยนะคะ ในบ้านคือผู้คุมกฎที่ทุกคนต้องกลัว แต่ออกไปนอกบ้านกลับเป็นคนละคนเลย
มีบทวิจารณ์หนึ่งสรุปบุคลิกของเขาได้ดีมากครับว่า ในบ้านเขาคือผู้นำที่น่าเกรงขาม แต่ข้างนอกเขาคือเพื่อนที่ร่าเริงมีไหวพริบ ในตอนกลางวันเขาคือผู้ศรัทธา แต่ในตอนกลางคืนเขาคือเสรีชนที่อุทิศตนให้กับการดื่มและผู้หญิง ความย้อนแย้งนี่แหละครับ ที่สร้างความตึงเครียดให้กับเรื่องทั้งหมด
และแน่นอนว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากอำนาจเผด็จการในบ้านมากที่สุดก็คือคนในครอบครัว โดยเฉพาะภรรยาของเขา คุณอามินา เธอใช้ชีวิตเหมือนนักโทษในบ้านตัวเองมาตั้ง 25 ปี ไม่เคยได้รับอนุญาตให้ออกจากบ้านโดยที่ไม่มีสามีไปด้วยเลยค่ะ
ใช่ครับ ชีวิตของเธอก็คือการยอมจำนนและความกลัวล้นๆเลย มีฉากหนึ่งที่สะเทือนใจมากครับ เป็นตอนที่อามินาแค่รวบรวมความกล้าถามสามีว่าทำไมถึงกลับบ้านดึก
แค่ถาม
แค่ถามครับ แต่ในสายตาของเขาเนี่ยนี่คือการล้ำเสี้ยนอำนาจอย่างร้ายแรง ปฏิกิริยาของเขารุนแรงมาก เขาบีบหูของเธอแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดว่า ฉันคือผู้ชาย เป็นนายที่เด็ดขาด หน้าที่ของเธอมีเพียงการเชื่อฟังเท่านั้น
โห ฟังแล้วอึดอัดมากเลยนะคะ มันสรุปโครงสร้างอำนาจนิยมแบบพ่อเป็นใหญ่ในสังคมยุคนั้นได้ชัดเจนมาก
ครับผม แต่หน้ากากที่สวมไว้อย่างแน่นหนาเนี่ย มันก็มีวันที่ต้องหลุดออกมา
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรเป็นความลับได้ตลอดไป
ครับ จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นเมื่อยาซีน ลูกชายคนโต ไปเจอชีวิตอีกด้านของพ่อโดยบังเอิญในสถานเริงรมย์
อ้าว
ครับ วินาทีที่เขาเห็นพ่อเนี่ยแหละครับ ภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบของผู้นำครอบครัวที่เขายึดถือมาตลอด มันก็พังทลายลงในพริบตา
และนั่นก็เป็นเหมือนรอยร้าวแรกที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งที่น่าทึ่งก็คือ การเปลี่ยนแปลงในบ้านที่ดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเนี่ย มันกลับดำเนินคู่ขนานไปกับการเมืองนอกบ้านที่กำลังร้อนระอุอย่างพอดีเลย
อย่างแยกไม่ออกเลยใช่ไหมคะ
ไหมครับ นี่คือความอัจฉริยะของมาฟูสเลยนะ เขาทำให้เราเห็นว่า บ้านไม่ใช่ที่หลบภัยจากการเมือง แต่บ้านคือสนามรบของการเมืองในตัวมันเอง
อืม
นวนิยายมันเริ่มต้นในปี 1917 ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในบ้านก็มีการคุยกันเรื่องสงคราม ทุกคนก็ภาวนาให้เยอรมนีกับจักรวรรดิออตโตมันชนะ
เพื่อที่จะขับไล่อังกฤษออกไปให้ได้
ใช่ครับ เพื่อที่อังกฤษจะได้แพ้แล้วก็ออกไปจากอียิปต์สักที
แสดงว่าความรู้สึกชาตินิยมมันเริ่มเข้ามาในรั้วบ้านแล้ว
เข้ามาเต็มๆเลยครับ ในช่วงเวลานั้นกระแสชาตินิยมกำลังพุ่งสูงมาก มีการก่อตั้งพรรควัฟ WAFD Party ขึ้นมา โดยมีซาสักลูนเป็นผู้นำเพื่อเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีฉากหนึ่งที่ทรงพลังมากคือตอนที่คุณอามีนา ภรรยาที่ไม่เคยได้สัมผัสโลกภายนอกเลย ได้ยินข่าวว่าคณะผู้แทนของสักลูนจะเดินทางไปลอนดอนเพื่อเจรจาให้อังกฤษออกจากอียิปต์
แล้วเธอมีปฏิกิริยายังไงคะ กับข่าวที่ดูเหมือนจะไกลตัวเธอมาก
เธออุทานออกมาด้วยความใส่ซื่อมากๆเลยครับ ตามประสาคนที่ไม่เคยรู้เรื่องการเมืองโลกเลย เธอบอกว่านี่มันเสียมารยาทมาก จะไปเยี่ยมฉันที่บ้านเพื่อไล่ฉันออกจากบ้านของเธอได้อย่างไร
ๆ โห ประโยคนี้คมมากเลยนะคะ มันเหมือนเอาตรรกะง่าย ๆ ที่ตรงไปตรงมา มาตบหน้าความซับซ้อนของลัทธิล่าอาณานิคมเลย
ใช่ครับ มันชี้ให้เห็นความบิดเบี้ยวของสถานการณ์ได้ในประโยคเดียวเลย คือการมองความไม่ยุติธรรมนั้นผ่านสายตาที่บริสุทธิ์ที่สุด
แต่สถานการณ์มันก็เลวร้ายลงใช่ไหมคะ
ครับ เลวร้ายลงเมื่ออังกฤษปฏิเสธเขาเรียกร้อง แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของเล่มแรกก็มาถึง เมื่อซัคคลูกับคณะผู้แทนถูกจับ แล้วก็เนรเทศไปเกาะโมตา
ซึ่งเหตุการณ์นั้นเองที่กลายเป็นเหมือนเชื้อไฟที่จุดให้เกิดการลุกฮือครั้งใหญ่
ใช่ครับ มันคือชนวนของการปฏิวัติอียิปต์ปี 1919 เลย ประชาชนลุกขึ้นประท้วงทั่วประเทศ แล้วในที่สุดการเมืองระดับชาติก็ได้พังประตูบ้านของครอบครัวอับดอัลยาวัดเข้ามาอย่างรุนแรง ฟามีลูกชายคนที่สองของบ้าน ซึ่งเป็นนักศึกษากฎหมายที่แบบอุดมการณ์แรงกล้ามาก ก็เข้าร่วมการประท้วงอย่างเต็มตัว
เรื่องส่วนตัวกับเรื่องการเมืองมันเลยหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันอย่างสมบูรณ์
ครับ และมันก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมของครอบครัว เมื่อฟามีเสียชีวิตจากการถูกยิงในที่ประท้วง
เขากลายเป็นวีรชนของชาติ แต่ในขณะเดียวกันการตายของเขาก็ทำให้ครอบครัวแตกสลาย และเป็นจุดสิ้นสุดของเรื่องราวในภาคแรกอย่างน่าสะเทือนใจมากค่ะ
การตายของฟามีคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้อำนาจของอัลซยิดอามัดเริ่มสั่นคลอนอย่างแท้จริงเลยครับ พอเข้าสู่เล่มที่ 2 กับ 3 เนี่ย เราจะเห็นการล่มสลายของอำนาจเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
เขาไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้เหมือนเดิมอีกต่อไป
ไม่ได้แล้วครับ ทั้งจากความโศกเศร้าและก็สุขภาพที่เริ่มแย่ลงด้วย
โครงสร้างอำนาจในบ้านก็เลยเริ่มเปลี่ยนไป
มีสัญลักษณ์ที่น่าสนใจมากครับ คือเรื่องเวลาดื่มกาแฟของครอบครัว
เวลาดื่มกาแฟหรอคะ
ครับ แต่เดิมเนี่ยจะจัดที่ชั้นล่าง ซึ่งเป็นพื้นที่ของอามีนา แต่พออำนาจสามีแข็งแกร่งขึ้น ก็ย้ายขึ้นไปจัดที่ชั้นบน ซึ่งเป็นอาณาเขตของเขา แต่หลังการตายของฟามีอำนาจของอามีนากลับเพิ่มสูงขึ้น และพอถึงเล่ม3เนี่ย ทั้งตัวเขาแล้วก็เวลากาแฟก็ถูกย้ายกลับลงมาชั้นล่างอีกครั้ง เพราะสุขภาพเขาไม่ดีแล้ว
อ๋อ มันเป็นการเปลี่ยนผ่านเชิงสัญลักษณ์เลยนะคะ จากระบอบพ่อเป็นใหญ่ไปสู่สภาวะที่สมดุลขึ้น
ใช่ครับ และพออำนาจของคนรุ่นเก่าเสื่อมลง จุดสนใจของเรื่องก็ย้ายไปที่คนรุ่นใหม่
โดยเฉพาะกำมาวลูกชายคนเล็ก
ครับกาเมานี่คือตัวแทนของปัญญาชนรุ่นใหม่ ที่ต้องต่อสู้กับคำถามใหญ่ ๆ ในชีวิตเลย ทั้งเรื่องความรัก วิกฤตศรัทธา และก็การค้นหาตัวตน ท่ามกลางสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
สังเกตว่าวิธีเล่าเรื่องของมาฟูสนี่ก็แปลกดีนะคะ เหมือนเวลาในเรื่องมันเดินไม่เท่ากันเลย
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ คือในเล่มแรก Palace Walk เนี่ยเขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นแค่ 2 ปี แต่เล่าละเอียดมาก
ค่ะ
แต่พอเล่ม 2 Palace แห่งความปรารถนา เขาเร่งจังหวะขึ้น ครอบคลุมเวลา 4 ปี แล้วในเล่มสุดท้ายถนนน้ำตาล ซึ่งสั้นที่สุด เหตุการณ์กลับถูกบีบอัดให้ผ่านไปเร็วมากถึง 10 ปี
มันสร้างความรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันเร่งรีบขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับ มันสร้างความรู้สึกเร่งด่วนที่ค่อยๆ เพิ่มสูงขึ้น มันสะท้อนภาพการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาติที่ดำเนินไปไม่สิ้นสุด แล้วก็เหมือนจะบอกเราว่า การปฏิวัติไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบ
แต่มันเป็นสภาวะที่ต่อเนื่องและถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ เหมือนกับที่เกิดขึ้นในตอนจบของไตรภาค
ที่ผู้นำตระกูลอย่างอัลซาเยดอาเมดกลายเป็นแค่ชายชราที่อ่อนแอหมดอำนาจไปแล้ว แต่การต่อสู้มันไม่ได้จบไปกับเขา
ครับ มันถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นที่ 3 ซึ่งก็คือหลานชายของเขา ที่กำลังกลายเป็นนักปฏิวัติรุ่นใหม่ แล้วก็ถูกจับกุมในตอนท้ายเรื่อง
วงจรแห่งการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป
ไม่สิ้นสุดครับ มาฟุสทิ้งท้ายเรื่องราวด้วยมุมมองที่ค่อนข้างจะมองโลกในแง่ร้ายนะ เกี่ยวกับอนาคตของอียิปต์ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังทิ้งความหวังเล็กๆ เอาไว้กับการสืบเนื่องของชีวิต ผ่านความตายของอามินาในตอนท้าย และการเกิดของหลานสาวคนใหม่
เป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่ที่เกิดขึ้นพร้อมกันเสมอ โดยสรุปแล้ว โคตรไคโรไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าของครอบครัวหนึ่ง แต่เป็นภาพเหมือนของชาติที่กำลังดิ้นรนเพื่อนิยามตัวตนของตัวเอง ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างจารีตประเพณีกับโลกสมัยใหม่ ระหว่างการยอมจำนนกับการลุกขึ้นสู้
และที่สำคัญที่สุดคือระหว่างภาพลักษณ์ภายนอกกับตัวตนที่แท้จริงข้างในจิตใจของมนุษย์
อืม
ประเด็นเรื่องความตึงเครียดระหว่างภาพลักษณ์ในที่สาธารณะกับชีวิตส่วนตัวที่ซ่อนไว้นี่ เป็นอะไรที่ยังร่วมสมัยมากเลยนะครับ มันชวนให้เราคิดต่อว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่เส้นแบ่งระหว่างชีวิตสาธารณะกับชีวิตส่วนตัวมันเริ่มเลือนลางเพราะโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ
การสร้างหน้ากากหรือ persona เพื่อเข้าสังคม มันยังมีความหมายเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วด้านมืดหรือ shadow ในใจคนเรา มันจะแสดงออกมาในรูปแบบไหน ในยุคที่ทุกอย่างสามารถถูกแชร์และเปิดเผยได้ง่าย ๆ แค่ปลายนิ้ว
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ และนั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวในโลกวรรณกรรมได้ใหม่ในรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ